วิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ 13 ตุลาคม ทองคำคาแนวรับ 1870 ทรงยังลุ้นขึ้นต่อได้ ต้านที่ต้อง test คือ 1884 และ 1893 ครับ มาครับเพื่อนๆไปว่ากันที่เรื่องของแนวรับแนวต้านสำคัญของวันนี้กันก่อนนะครับ ขอไปดูกันฝั่งแนวรับนะครับ แนวรับจุดที่ 1 ซึ่งเป็นจุดที่มีการเบรกแล้วก็ดันกลับขึ้นมาก็คือโซน 1,870 ดังนั้น ตรงนี้เป็นแนวรับจุดที่ 1 ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ แนวรับจุดที่ 2 คือ 1,860 นะครับ แนวรับจุดที่ 3 คือ 1,850 นี่คือ 3 แนวรับเด่นๆ โดยที่จุดแนวรับตัวแรกนะครับ 1870 ตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากๆ เพราะเป็นจุดแนวรับที่ถ้าเกิดว่าหลุดตรงนี้จะเสียทรงฝั่งขาขึ้นแบบชัดเจนครั้งที่ 1 เพราะจะมีเส้น Intent Up รักษาระดับอยู่ด้วยนะครับ 3 แนวรับสำคัญครับ 1870 1860 และ 1850 นะครับ ถัดมาเราไปดูกันในฝั่งของแนวต้านบ้างนะครับ แนวต้านจุดที่ 1 เลยก็คือโซนเดิม high ของเมื่อวานนะครับ 1880ถึง84 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้านถัดไปจะอยู่โซน 1,890 ถึง 94 นะครับ และต้านใหญ่อีก 1 เส้นชิดแนว trend line ขาลง พร้อมกับอยู่คาแนวต้านใหญ่แนวต้านเดิมคือ 1,900 ถึง 1,903 นะครับ นี่คือ 3 แนวต้านเด่นๆของทองคำประจำวันนี้โดยที่จุดแตกหักอยู่ตรง 1884 ต้านแรกชิดแนว trend line เส้นที่ 1 ถ้าผ่านตรงนี้ได้โอกาสจะไหลถึง 1,900 มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้นะครับ สรุปแนวต้านเด่นๆเลยก็คือ 1884 1893 และ 1,900 นั่นเองครับ เรามาดูกันในฝั่งของคนที่มีออเดอร์กันบ้างนะครับ คนที่มีออเดอร์ buy มานะครับ เอาเป็นว่าคนที่ buy ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ รอบที่มันย่อลงมาตั้งแต่ 75 นะครับถึง 70 แล้วถ้าใครยังไม่ cut ใครกั้น stop loss แล้วยังไม่โดนนะครับ ใครที่ buy มากรอบนี้ตอนนี้ได้ลุ้นขึ้นต่อนะครับ เพราะทรง Intent Up ยังพยายามที่จะรักษาระดับอยู่นะครับนี่ทรง Intent Up พยายามจะรักษาระดับอยู่มีความหวาดวิตกนิดหน่อยที่ว่าเฮ้ยมันมีการ breakout ว่าจะหลุด 70 ไปแล้วนะครับ แต่สุดท้ายอย่างที่บอกครับ ถ้ามันเรากั้น stop loss แล้วมันไม่โดนเนี่ย ถ้าเรากั้นแบบเรา buy 70 กั้น 10 เหรียญ เรา buy 75 กั้น 10 เหรียญ เรา buy 72 กั้น 7 เหรียญ 10 เหรียญ มันก็ยังไม่โดนถูกไหมแต่เพียงแต่ว่าโอเค บางคนที่มัน cut สั้น หรือแบบว่าไม่เอาแล้วแบบหลุด 70 แล้วไม่เอา อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ส่วนคนที่ยังถือ buy อยู่ในโซนนี้นะครับ 75 70 อ่ะ 2 ราคานี้แล้วกันเนาะ แล้วก็คนที่ติดดอยอยู่ข้างบนนิดนึงอ่ะไม่ว่าจะเป็นโซน 80 ตอนนี้ลุ้นข้างบนเนี่ยลุ้นถึงได้นะครับ 82 83 84 มีสิทธิ์ทะยานขึ้นไปหาได้ เพราะว่าทรง Intent Up และแนวรับเดิม 1870 ยัง confirm ว่ารับอยู่ดังนั้นลุ้นขึ้นต่อได้ โดยคราวนี้ห้ามหลุดแล้วนะครับ 1870 ห้ามหลุดเป็นอันขาด เพราะถ้าหลุดจะเสียทรง Intent Up แบบชัดเจนอีกหนึ่งครั้ง ก่อนหน้านี้มันตัดหลุดไปแล้วนะ มันตัดทะลุผ่านลงมาด้วยข่าว 1884 มันตัดหลุด Intent Up แบบทรงขาขึ้นแบบชันๆ ตรงนี้ไปแล้ว 1 ครั้ง ดังนั้น ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 2 ถ้าเกิดว่าตัดหลุดนะ 1870 แต่ถ้าไม่หลุดยังลุ้นขึ้นต่อได้นะครับ เป้าสำหรับคนที่อยากจะปิด อย่างที่บอกครับเมื่อคืนเนี่ยมันเราคุยกันตอนจบไลฟ์มันอยู่ประมาณ 70 ถูกไหม ตรงนี้คือเป้าแรก 187576 คือเป้าแรกที่จะปิด เป้าที่ 2 คือ 1880 ถึง 83 ต้านเดิมนะครับ และเป้าที่ 3 คือ 1893 นะครับ นี่คือเป้าที่ 3 หรือถ้าใครอยากจะลองลุ้นถือต่อก็นู่นครับ 1,900 ขึ้นไปปิดข้างบนก็ได้ เป็น trend line และแนวต้านใหญ่อีก 1 เส้นนะ ส่วนคนที่ถือ buy ต่ำๆมาก็ไม่ต้องทำอะไรครับ คนที่ buy ต่ำๆต่ำกว่า 60 50 40 30 20 เนี่ย โซนนั้นดูตรงนี้อย่างเดียวครับ 1870 ห้ามหลุด เพราะจะเสียทรง แต่ถ้าเอาแบบแย่สุด 1860 ครับ ให้ได้แค่นี้ ห้ามหลุดอีกเป็นอันขาด เพราะถ้าเกิดว่าหลุดอีก มันจะเท่ากับแทบจะทลาย Intent Up หมดทั้ง 3 เส้นแหละ Intent Up มันมี 3 เส้นเนาะ มันมีเส้นที่เป็น V shape ชันๆ แบบนี้นะครับ 1 เส้นโดนตัดไปแล้ว เส้นที่ 2 ก็ลูกผีลูกคน 1870 ถ้าตัดอีกจะมาถึงเส้นที่ 3 1860 แล้วถ้าตัดอีก หมดสิ้นแล้วทีนี้นะ <laughs> หมดสิ้นแล้วทีนี้ก็อาจจะไหลลงไป 8 18 30 20 หรือต่ำ1,800 ได้อีกนะครับ แต่ณตอนนี้ลุ้นขึ้นต่อได้ก่อนนะครับ ก็ไปพิจารณาปิดตามต้านที่บอก ส่วนคนที่short sell มานะครับ คนที่short sell มา 80 83 84 ข้างบนตรงนี้ สถานการณ์ตอนนี้ต้องเข้าใจออเดอร์ตนเองก่อนนะครับว่าเริ่มลุ้นเหนื่อยขึ้น ฝั่งขา sell นะลุ้นเหนื่อยขึ้น เพราะอย่างที่บอกครับ พอ 70 ไม่หลุด Intent Up มันรับอยู่อ่ะ มันก็กลายเป็นว่ามันมีสิทธิ์ขึ้นต่อได้ ตอนนี้นะ เข้าใจสถานการณ์ก่อนว่ามันมีสิทธิ์ขึ้นต่อได้ โดยแย่สุดก็คือต้องขึ้นกลับมาแค่test ต้านเดิมอ่ะ 1884 แล้วต้องไม่ผ่านนะ เกมนี้คือต้องให้เขาไม่ผ่านนะครับ ขึ้นมา test อีกทีต้องไม่ผ่าน เพราะถ้าผ่าน Cattle Graph จะต้องทำ high ใหม่ ก็ขึ้นมาประมาณ 90ถึง93 แน่นอนไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ต้องทำ high ใหม่ และทำ high ใหม่ทีเนี้ยก็ต้องไปลุ้นไอ้ต้าน 93 แล้วว่าจะต้านอยู่ไหม ถ้าต้านอยู่โอเค อาจจะลุ้นสวิงทุบกลับลงมาได้ก่อน 5 เหรียญ10 เหรียญลุ้นได้แค่นี้ ถ้าลงจาก 93 ก็มาลุ้นรับที่ 85 80 75 แล้วก็ 70 ก็ลุ้นทีละรับตามลำดับแบบนี้นะครับ ดังนั้นคน sell ครับมาตอนนี้ห้ามผ่านเลยครับ แนว trend line และแนวต้านเดิม 1884 เป็นต้านสำคัญของพี่ๆทุกท่านนะครับ ส่วนคนที่ เรียกว่าอะไรติด sell อยู่ต่ำๆนะติดอยู่เนี่ยมา sell 70นะยังติดอยู่ 60 ยังติดอยู่ 50 คนที่ติดอยู่3กรอบข้างล่างตรงนี้ โอเคแหละมันดูเหนื่อยขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับเพราะว่ามันลงมาจากต้านใหญ่แต่มันไม่หลุด Intent Up 1870 ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันไม่หลุด 1870 มันพยายามจะยกราคาขึ้นต่อจะ Intent Up ขึ้นต่อพอเป็นแบบนี้คนที่ติดต่ำๆใน3กรอบราคาที่บอก50 60 70เนี่ย มันจะเหนื่อยต่อแล้ว มันจะเหนื่อยต่อเพราะถ้ามันทำไฮใหม่มันไปกระชากแน่189 19แน่ๆแล้วก็ต้องไปลุ้นว่าไอ้ต้าน 1,900 น่ะ จะทุบแรงแบบ1885ไหมคือทุบมา 15-20 เหรียญเนี่ย จะทุบแบบนั้นไหมจาก 1,900 จะลงกลับมา 1,870 ได้ไหม ทีเนี้ย คนที่ติดต่ำๆอ่ะมันจะเหนื่อยเรื่อยๆ ก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรถ้าไม่คัดแล้วปล่อยลากก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ก่อนว่ามันลากได้ถึงไหน maximum อาจจะ 1925 อันนี้ maximum ในกรอบของเชิงเทคนิคนะ 1925 ข้างบนไหวไหมถ้าไม่ไหวทีนี้แต่ละท่านต้องหาวิธีการแหละ แต่ว่าถ้าติดอยู่ข้างล่างเป้าแรกตอนนี้ครับ1885 ห้ามผ่าน เป็นอันขาดเลยถ้าไม่ผ่านรอบนี้ลงกลับมาถึงหมดทุกแนวผมว่านะลงกลับมาทีจากต้านใหญ่เนี่ยลงกลับมาคราวนี้ จะ 70 60 50 ผมว่าลงมาถึงหมดนะทีนี้ก็ต้องไป รอดูตัดสินเอาว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นอย่างไรส่วนคำแนะนำของผมในวันนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีออเดอร์มาหรืออยากจะแก้ทางนู่นนี่นั่นใดๆก็แล้วแต่ณสถานการณ์ตอนนี้อยู่กักนะครับระหว่างแนวรับและแนวต้านใหญ่สังเกตนะ1870เป็นแนวรับนะครับ1880เป็นแนวต้านนะครับตอนนี้อยู่1876อยู่กักกักกลางทางระหว่างบนกับล่างสถานการณ์ตอนนี้ไม่ควรเข้าออเดอร์ใดๆเลยนะครับถ้าจะเข้าออเดอร์รอให้เขาขึ้นไปถึงข้างบนก่อนอย่างน้อย 7980 8182 กรอบข้างบนนะครับจะเป็นโซนของฝั่ง sell 7980 8182 แค่4ราคานี้พอนะครับสำหรับคนที่จะไล่เข้าออเดอร์ sell แล้วก็ลุ้นว่าอย่าผ่านต้านโซน 85 โซน trend line นี้ข้างบน ลงกลับมารอบนี้ก็มาปิดตาม TP 75 74 73 72 71 70 ตรงนี้ดูก่อนนี่คือ TP ที่ 1 ถ้าหลุด 70 ก็ลุ้นมาปิดโซน 6 61 62 60 ตรงนี้ได้นะครับ TP ที่ 3 ก็มาปิดข้างล่างเลยครับ 50 ถึงแน่ นะนี่คือ ตำแหน่งของควรที่จะเข้า order sell นะครับตอนนี้อยู่กลางๆเนาะไม่ทันที่จะต้องทำอะไรแล้วฝั่งขา buy ก็เหมือนกันครับถ้าอยากจะเข้า buy นะตอนนี้นะ ต้องรอให้เขาลงมาใกล้ๆต้องเรียกว่าอะไรใกล้ๆ1870ใหม่นะครับอาจจะลงมาเนี่ย 7 4 7 3 7 2 7 1 แค่นี้ได้แค่นี้พอนะ ถ้าต่ำกว่า 70 อีกทีเหนื่อยแล้วนะครับ 74 73 72 71 ได้ 4 ราคาเหมือนกันนี่คือโซนของฝั่งที่ควรเข้า order buy ใคร buy มาแล้วก็เรื่องนึงนะครับ แต่คนที่ไม่มีออเดอร์แล้วมาดูคลิปแล้วมาเจอจังหวะ กักกักแบบนี้ก็ลองพิจารณาตามที่บอก แล้วถ้าขึ้นมาจริงก็มาปิดตามต้านเดิมครับ 80 82 84 หรือถ้าอยากจะลุ้นถือต่อนะครับ ก็ไปปิดต้านถัดไปที่ 90 ถึง 93 นะครับ และก็โซน 1,900 เลย นะก็ประมาณนี้สำหรับคนที่ไม่มีออเดอร์แล้วมาฟังคำแนะนำของผมนะ โดยที่ ทิศทางส่วนใหญ่นะครับมากกว่า 60-70% ผมก็ยังคิดว่า พอเป็นทรงแบบนี้ยังลุ้นขึ้นต่อได้นะยังลุ้นขึ้นต่อได้โดยที่ดูต้านนี้เป็นพิเศษ 1884 ว่าจะผ่านไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านโอเคแหละโมเมนตัมตอนนี้ควรขึ้น ควรทำ high ใหม่ 1893 นะครับ แต่ถ้าไม่ผ่าน 1883 ลงรอบนี้จะลงแรง ใครที่ buy ต่ำๆมา 1870 ถ้าหลุดควรจะต้อง cut ควรจะต้องปิด เพราะไม่งั้นมันอาจจะรูดกลับลงไปหาหมด ไปปิด gap ที่ 183020 มันยังทำได้นะครับ แล้วเดี๋ยวพอทิศทางเปลี่ยนเราค่อยมาเปลี่ยนหน้าเล่นใหม่ก็ยังทัน ถ้ามันไม่ผ่าน 84 ถูกไหมโอเค ตอนนี้มากกว่า 60-70% intent up ทิศทางควรเป็นขาขึ้น แต่เดี๋ยวถ้ามันขึ้นไปแล้ว แล้วมันไม่ผ่านทีนี้แหละ เดี๋ยวคำแนะนำก็ต้องเปลี่ยนใหม่ว่าโอเค เดี๋ยวเราจะต้องมานั่งดูว่าจะนั่ง follow sell ดัก sell ตรงไหน ย่อขึ้นมา sell ตรงไหน อะไรแบบเนี้ยนะ rebound ขึ้นมา sell ตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะณสถานการณ์ตอนนั้น แต่ว่าภาพตอนนี้คือ intent up ลุ้นขึ้นต่อได้อยู่นะ นิดนึงครับกับแท่งไทยตอนนี้นะครับ บาท ทะยานขึ้นมา 36.5 แล้วก็ลงกลับมาจุด4ใหม่ ตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันทำให้คนที่เล่นแท่งกระดีกระดาขึ้นมาได้บ้าง นะเล่นแท่งอาจจะมีการกระดีกระดาเพราะว่า spot ก็ขึ้นถูกป่ะ spot ก็ขึ้นแล้วเมื่อตอนช่วงเช้าเนี่ยบาทก็อ่อนด้วย แท่งมันเลยทะยานกลับขึ้นมาโซนเท่าไหร่ประมาณ300 300กว่า300ถูกไหมโดยประมาณจากเมื่อเช้าที่มันอยู่ต่ำ200อยู่ประมาณ321กว่าเนี่ยก็ทะยานขึ้นมา แล้วก็ DXY เองนะครับก็เหมือนจะ เบรกขึ้นไปสุดท้ายก็ทำท่าทำทางอยากจะอ่อนลงมาอีกแล้ว พออ่อนลงมาเนี่ยก็กลายเป็นว่าอะไรก็เดี๋ยวดันให้ spot ขึ้นนะครับพอ spot ขึ้นก็เอ้าเดี๋ยวบาทอาจจะแข็งถูกป่ะคนก็จะไปพะวงกันตรงนั้นอีกแต่สถานการณ์ตอนเนี้ยโอเคบาทยังแข็งในอ่อนนะครับยังอยู่โซน36อยู่มีลงไป 36.1 จะถึงแนวรับจะถึง intent up อีกทีนึงแต่ว่ายังไม่หลุดกระเด้งขึ้นมาสถานการณ์ของบาทตอนนี้มันกลายเป็นว่าตัวของค่าเงินบาทเองพยายามจะ intent up อีกครั้งนะครับโดยที่ Test ที่แนวรับสำคัญ 36.3 ถ้าไม่หลุดอ่อนต่อได้ พออ่อนต่อได้ทีนี้ก็ไปเชียร์อะไร ไปเชียร์ spot ถูกปะไปเชียร์ spot ว่าอย่าเพิ่งลงแรง ตอนนี้นะ ไปเชียร์ spot อย่าเพิ่งแรงเพราะถ้าเกิดว่าดอลลาร์อ่อนความหมายคือโทษทีเพราะถ้าบาทอ่อนความหมายคือ ตอนนี้ก็จะเป็นเกมที่บอกว่าถ้าดอลลาร์อ่อนบาทจะอ่อนกว่า เริ่มจะเข้า gap แหละ สังเกตนะ เริ่มจะเข้า gap นี้แหละ แต่เพียงแต่ว่า DXY ทะยานผ่านแนวรับแนวต้านสำคัญ 106.3 ไปแล้วลงกลับมาตอนนี้ไม่รู้แค่ลงมาทดสอบหรือเปล่า ถ้าลงมาแค่ทดสอบแล้วไม่หลุดขึ้นต่อนะครับ คือ DXY จะแข็งค่าต่อบาทอ่อน spot อาจจะไม่ผ่าน 1885 ได้ และอาจจะหลุดมา 70 60 50 หรือหลุดต่ำกว่านั้นยังหลุดได้ อันนี้คือสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังเนาะ ส่วนแท่งอ่ะอย่างที่บอกครับต้องเล่นสั้นไปก่อน เพราะว่าสถานการณ์มันยังดูแบบ ดูลูกผีลูกคนดูลักลั่นยังไงแปลกๆชอบกลชอบกล spot ขึ้น บาทแข็ง ดอลลาร์จะอ่อนไม่อ่อนไม่รู้แม่งออกลูกกักถูกป่ะอ่อนก็ได้แต่ขอให้บาทอ่อนกว่า เกมนั้นคือเกมที่เพื่อนๆต้องลุ้นนะ spot จะยังไงตอนนี้ปล่อยเขาเลย ดอลลาร์อ่อนแล้วบาทต้องอ่อนกว่า ตอนนี้รู้แค่นี้ บาททิศทางอ่ะมันยัง in trend up ในทรงอ่อนค่าอยู่แต่เพียงแต่ว่าโอเค spot ก็ต้องปล่อยเขาเคลื่อนตัวไป เพราะว่าเกมตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยน อาทิตย์ที่แล้วมันดูว่าแบบเอ้ย spot ต้องเป็นพระเอกนะ แต่พอมาอาทิตย์เนี้ยเอ้ย spot มันขึ้นมาแล้วนี่ อะไรต้องเป็นพระเอกวะ ดอลลาร์อ่อนบาทต้องอ่อนกว่านะ อันนี้คือ key แล้วนะครับวันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Super Chat Super Thanks Super Sticker QR Code เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้สมควรแก่เวลาครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Contrarian Style ของผมด้วยนะครับ คลิปพวกนี้ดูได้หมดเลยนะ